แล้วมีวิธีหนึ่งจะฝากไปด้วยนะอาจารย์ครับ
อืม อืม นะฮะ
คือถ้าเกิดเห็นว่าเครดิตบูโรเนี่ยมันมันคือจุดที่ถูกถูกตัดแต้มถูกตัด credit scoring หรือไม่
อ่า
อืม
scoring มีค่าเท่ากัน
ครับ
ถ้าแต้มมันจะมีแต้มลบเนี่ยไปไปเฉลี่ยกับอันอื่นเนี่ยที่สุดถ้ามันจะหนี้เสีย <laughs> หนี้เสียเหมือนกัน
อืม
อืม
ผมแนะนำอย่างนี้ แนะนำว่าถ้าเกิดท่านจะแก้บูโร อย่าไปลบทิ้งหรืออย่าไปเอาอะไรก็ว่าไปอย่าไปแถท่านไปปรับระยะเวลาจากสามปีให้เหลือแค่หกเดือนสิครับ
อืม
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 คนเราเนี่ยชีวิตมันสะดุดได้ติดได้ แต่ทำไมทุกวันนี้แบงก์ยอมรับบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดบัตรติดหรือว่าเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ไปปรับโครงสร้างหนี้สิ
อืม
ฮะ
ปรับแล้วเนี่ยผ่อนหกเดือนขึ้นไปเนี่ย
อืมอืม
ครับ
มีสิทธิ์กู้ครับ
ครับ
อ่าเออ
ก็งั้นก็ record ก็เก็บไว้สักหกเดือนก็พอไหม
อืม
ครับ
พอไปเก็บสามปีปรากฏว่าคนมันจะกลับมาเป็นคนดี
อืม
ผ่อนไปหกเจ็ดเดือนแปดเดือน
อืม
ปรากฏว่าของเก่าเดือนที่สิบกว่ามันติดอยู่
อืม
เออ
เพราะมันยังโชว์นะ
ครับยังเฉยสามสิบ
ครับ
มันโชว์นะอาจารย์
หกงวด ครับ
ของเก่ามันยังเป็นแผลเป็นนะ
อืม
อืมใช่ใช่
เออ
ไอ้นี่ต่างหาก
ยังค้างอยู่
ที่
ครับ
ที่ที่นโยบายรัฐเนี่ยมันควรจะมาดูแล
ครับ
อืม
เฮ้ยคนเรามันมีโอกาสสะดุดได้โอ้ยิ่งโควิดก็เห็นอยู่
ครับ อืม
อืม
มีเหรอทุกวันนี้ เอส เอ็ม อี กับผู้กับคนเป็นหนี้มันจะแบบใสกิ๊กมาสามปีสิบปีมีเหรอ
อืมใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เอาเอาสามปีพอในรอบสามสิบหกเดือนมีไหม
เออฮะเออฮะยาก
อืม
อ่ะเนี่ย
นี่ ทางเครดิตบูโรคุณสุรพลเขาก็บอกครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยอุตส่าห์ได้เบอร์สองหนึ่งมานะครับสองหนึ่งเนี่ยคือก่อน
ครับ
เออ
หน้าก่อนหน้าเนี่ยเป็นหนี้ดีหมดเลยนะแล้วก็
อืม
ครับ
อืม
มาเป็นหนี้เสียตอนโควิด
ตอนโควิด
ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เป็นอะไรที่ต้องดูแลอย่างอย่างใกล้ชิดเลยแล้วมีตั้งหลายล้านรายอยู่ตรงนี้
เออ
แต่แต่
ครับ
เออ
รหัสสองหนึ่งมันก็ยังโชว์ในสามสิบหกงวดเก่า
โชว์อยู่ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะกลายเป็นข้ออ้างเวลาไปปล่อยกู้ให้คนกลุ่มนี้เนี่ย
อืม
อืม
แล้วเกิดอีกหลังจากนี้เสียเนี่ยไอ้คนปล่อยกู้โดยเฉพาะแบงก์รัฐเนี่ยมันก็จะโดนสอบ
อืม อืม อ่าฮะ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดอย่างนั้นเฮ้ยเราเรายอมรับที่หกเดือนหรือเอาไหมปีหนึ่งไหม
เออ ครับ อืม
ถ้ายอมรับในสิบสองงวดว่าเขาเป็นคนดีถ้าเขาจ่าย
อืม
ครับ
ตรงมาได้ถือว่าเป็นคนดีแล้วเนี่ย
ครับ
คนเราไม่ต้องมีโอกาสกลับมาเป็นคนดีสิพี่อาจารย์
อ่
ครับ
มาร์ค
าอ่าฮะ
ก็ต้องให้โอกาสเขาสิถ้างั้นก็จะได้ปิดปิดประเด็นบูโรซะ
ครับ
อืมอืม
อืม
วันนี้ถ้าเกิดใครสะดุดใครติดเอาใหม่นับไปอีกหกเดือนหรือแปดเดือน
ใช่ อืม ครับ
แล้วคุณก็จะได้กลายเป็นก้าวข้ามคน
อืม อ่า
คนมีแผลเป็นซะ
ใช่ใช่ก็ลบ
ก้าวข้ามความขัดแย้งก็ต้องมาก้าวข้ามเอ่อคนที่ไม่คนก็เรียกด้อยโอกาส
อืม อืม
เฮ้ยสามสิบหกงวดผมว่ามันนานเกินไปในยุคปัจจุบัน
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมอาจารย์เอ้ยมันไม่ได้บัตรเอ้ยไม่ใช่ข้าราชการหรือเอ่อพนักงานที่จ่ายเงินเดือนทุกวันที่ยี่สิบห้ามันตัดโชตัดโชเลย
ใช่
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมคนอาชีพอิสระตั้งโหยี่สิบล้านคนนะ
ครับ อืม
ครับ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
ใช่
มันก็ควรจะให้โอกาสเขาแค่ขายออนไลน์เงี้ยบางทีก็ลืมจ่ายมันก็ไปขึ้น
ใช่ อืม
อืม
อ่า
แล้วพอบอกว่าเอ้ยลืมจ่ายไปงวดหนึ่งเลยไปต่างจังหวัดไปเมืองนอก
ครับ
ปรากฏว่ามันค้างมาเกินสามสิบวันไปงวดเดียว
อืม
อ่า
อืม
ไอ้อย่างนี้ปั๊บโอ้โหเจ้าหนี้ถอยกรูดเจ้าหนี้ถอยกรูด scoring คุณก็หล่น
ครับก็ถูกบันทึก อืม
ครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ต่อให้ใส่สกอร์เข้าไปมันก็หล่น
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่
อืม
score score คือคนคิดแล้ววางแล้วทำ
อืม
ครับเออ
<laughs> ให้แค่เครื่องมันคำนวณตัวเลขเท่านั้นเอง
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมอาจารย์
อ่าฮะ
แต่คุณไปแก้ให้โอกาสคนคือต้องให้โอกาสอย่าอย่าไป
อืม
ให้เขาจมปลักอยู่ตั้งสามปีที่
อืมอืม
อืม อืมอืม
ผมแนะนำท่านนะเพราะว่าไหนๆท่านก็อาจจะไม่ได้เสียงข้างมากที่สุดในในในรอบหน้าท่านประกาศไปเลย
อืม <laughs> ครับ อือฮะ
ว่าเอาเนี่ยผมจะย่อบูโรให้เหลือแค่หกเดือนพอ
อืม อืม
ผมจะทำให้คนคนมีโอกาสกลับมาเป็นคนดี
เก็บ แสดงว่า เออ
ภายในหกเดือนเนี่ยเอาไหม
อืม
เสนอให้เก็บป้ายคืนมาแล้วก็มาแก้ไขข้อความใหม่
<laughs> ก็น่าจะอย่างนั้นนะ <laughs> คือ
คือไป
อย่างที่บอกครับ
<laughs>
คือตอนแรกผมขับรถผ่านเนี่ยผมไม่คิดว่าจะเป็นของพรรคพรรคพรรคคุณกรณ์นะคือคนอื่นอ่ะเอ่อพรรคอื่นอ่ะขึ้นป้ายได้ผมไม่ว่าหรอกแต่อันนี้พอเห็นแล้วมันเสียความรู้สึกมากอะครับครับอะไร
เออ ครับ ครับ อ่า
ถ้าเป็นคนไม่รู้เรื่องไม่ว่ากันนะแต่
เก็บ เก็บไปแก้ไขใหม่เถอะ
เออครับครับ
ครับ
นี่นี่นี่อย่าอย่าช้านะเพราะรายการชวนหาเรื่องก็มีคนดูเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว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 คุณลุงคุณลุงที่เดินช้าๆนี่ก็อาจจะได้ยินแวบๆแล้วบอกให้กูเอาก่อนเลยแล้วกัน
เออ ครับใช่ใช่เพราะเขาเร็วเขาเร็ว
<laughs> เอาก่อน
อ่าถูกไหม
ชูชูเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เออ
อ่าเอาเจ็ดเดือนเอาเจ็ดเดือนจานเจ็ดเดือน
นะ เออว่าเจ็ดเดือนใช่ไหม
เจ็ด
เดี๋ยวเสนอคุณคุณลุงว่า
เออไม่
เออ
คุณลุงประกาศเลยเครดิตบูโรเอาสะสมประวัติเจ็ดเดือนพอ
เออ
ครับอืม
เออไม่เอาแล้วสามสิบหกเดือนเลิก
อ่าเอาเจ็ดเดือนพอเพื่อให้โอกาสคนอยากกลับมาเป็นคนดี
เออ
ครับ
เออ
อ่ามีวินัยทางการเงินด้วยใช้เวลาสร้างตัวสักเจ็ดเดือนแล้วค่อยกู้
อืม
เออเออเออเจ็ด
อืม
ดีไหม
ร้อยเจ็ดเดือนเออ
อ่าแล้วลดดอกเบี้ยด้วยนะเออบอกให้คุณลุง
<laughs> เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นอกจากลดเวลาบูโรแล้วลดดอกเบี้ยโดยเฉพาะ
อืม
เออ
ดอกเบี้ยบัตรเครดิตดอกเบี้ย
อืม
บัตรเครดิตที่สิบแปด
อืมเอาลงมา
ครับ
ลุง
เหลือเจ็ดให้หมดเออ
ให้เหลือเจ็ดเลย
อืม
อ่า
เออ
แล้วก็ไอ้สินเชื่อบุคคลให้เหลือเจ็ดเลย
จะเลขจะเลขเจ็ดแล้วนี่ อืม
แต่ไม่เป็นไรลุงจะบอกว่าเริ่มปีเจ็ดศูนย์ก็ไม่เป็นไรนะ
<laughs>
<laughs> ทั้งหมดเริ่มปีเจ็ดศูนย์
เอ้า
เออ
อาจารย์กับพี่บ๊วยลองคิดดูนะถ้าประกาศบอกให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาแบงก์รัฐนำร่องก่อนเลยนะแล้วเอาไป
เออฮะ อืม
ครับ
เลยสามปี
อืมฮึ
อืมถูก
แค่นี้ก็พอแล้วนะอาจารย์
อ่าใช่
คนเรามันช่วงสามปีแรกสองปีแรก
ใช่
เขาต้องการตั้งตัวไง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เอ
ใช่
อสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ไม่เกินเจ็ดเอา
อืม
อืมอืมฮึ
อย่างเงี้ย
อืม
ลุงประกาศเลยครับลดดอกเบี้ย
เออ
เงินกู้ทุกชนิดยกเว้น
อืมฮึ
อืม
ครับ
บ้านนะเพราะบ้านมันไม่ถึง
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่อ่าฮะ
แล้วก็ลดเนี่ย
เออ
ระยะเวลาบูโรเหลือเจ็ดเดือน
อืม
โอ้ย
แล้วก็อย่างอย่างอย่างที่เราคุยกันนะครับว่าหน้าที่ของรัฐแบงก์รัฐ
อืม
ไม่มีหน้าที่ทำกำไรสูงสุดนะครับ
ใช
เพราะฉะนั้นไอ้ดอกเบี้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
่
ใช่
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ flat rate มันต้อง
ใช่ใช่
อืม
ไม่มีอะครับมันเอามามันมันไม่ใช่อ่ะนะครับนะครับมันทำแบบนี้ไม่ได้อ่ะภาครัฐอ่ะอืม
ใช่ก็ ให้เอกชนเขาไปเล่นไปเออ
แล้วถ้าถ้าไม่ต้องไปประกาศเลยนะว่าไปไปไม่ต้องไปประกาศตามเขาเลยว่าต้อง
ครับ
ครับ
เอ่อปอต้นสามปีต้องเอ่อ
อืมอืม
อืม
ดอกฟรีไม่ต้องเลย
ครับอืม
อืม
คือวันนี้คนเป็นลูกหนี้เนี่ยเขาจ่ายได้ดอกเบี้ยเขาเขาเขารู้ว่า
อืม
อืม
ต้องจ่ายเป็นหน้าที่ต้องจ่ายแต่
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเขารับได้
อ่า
อืม
อ่าฮะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้เท่ากับเดือนนึงเนี่ยประมาณห้าสิบห้าตังค์ต่อเดือน
ใช่
ครับ
อืมจากฐานกี่ตังค์กี่หมื่นกี่แสน
ไม่ไม่หมายถึงถ้าเทียบเป็นดอกเบี้ยต่อเดือนเหมือนกับไปไปนอกระบบร้อยละยี่สิบ
อ่าฮะ อ๋ออ๋อ ครับ
ร้อยละสิบร้อยละห้า
ครับ อืม อืม
ออมสินยัง
ร้อยร้อย
ฮะ
ยังร้อย
หนึ่งเสียเจ็ดบาท
ร้อยห้าสิบห้าตังค์ต่อ
ละหนึ่ง
อืม
เดือนเออ
ออมสินยังร้อยละหนึ่งอันนี้ร้อยละห้าสิบห้าตังค์
ครับ
อืม
อืมอืมอืม
หรือลุงจะเอาร้อยละเจ็ดสิบ
ต่อเดือนอืม อืม
ร้อยละเจ็ด
อืม <laughs> ร้อยละเจ็ด
อะไรเลขไหนไหนท่านก็คุณลุงเล่นเลขเจ็ดก็เลขเจ็ดเลยเอา
เล่นเลขเจ็ด
เออ
ไหมเออ
อืม
อ่าฮะเออ
ผมจะทำให้ระบบแบงก์รัฐทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
สินเชื่อธุรกิจสินเชื่ออะไรเนี่ย
อืม
ไม่เกิน
ไม่เกินเจ็ด
เจ็ด
เออ
อืม
เออครับโอ้ผมว่าอันนี้คนแซ่ซ้องเลยนะและคะแนนนี้จะไหลมาเทมา
อ่า ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าทางจะไปไปไปบอกกับพรรค
เออ
พรรคพรรคที่อาจารย์อารักษ์ไปคอมเมนต์เนี่ยถ้าทางถ้าทางแกอาจจะ
ครับ
อาจจะไม่ไม่ไม่เปลี่ยนนะ
ก็ไม่น่าเปลี่ยนได้มั้งครับถ้าอย่างนี้มันไปแล้วนี่ครับ
<laughs> ครับ <laughs>
ถ้างั้นเราก็ไป
มันไปแล้วก็เมื่อวานเมื่อวานยังให้ลูกพรรคคนหนึ่งไปออกรายการ
ครับ
ฟังหูไว้หูเลยครับเออเออเมื่อวานไปออก
เออ ครับ
ถ้างั้นไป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 ยุบ
ผมฟังดูแล้วก็โอ้ก็คนรวยไม่เคยกู้เงินนะครับครับ
อืม
คือต้องยอมรับสองคนเนี่ยเป็นคนรวยนะครับ
ไปยุบ ใช่ใช่
ครับใช่
ไม่เคยกู้เงินหรอกคือคุณไม่รู้ความยากลำบากของประชาชนในการกู้เงินหรอกคุณแค่ไปฟังใช่ไหมครับไปฟังว่าเนี่ยติดแบ็คลิสต์คุณก็เลยเอาไอ้คำแบล็คลิสต์มาแล้วก็คุณคิดว่ามันมีพอคนไปท้วงหน่อยว่ามันไม่มีมันก็เลยพฤตินัยไอ้พฤตินัยนี่โอ้โหตายเลย
อ่าฮะ อืม อืม ครับ อืม อ่าฮะ ใช่
อันนี้ก็เรียกตะแบงละตะแบงอืม
ใช่ ครับ อ่าฮะ นี่เท่าที่เราคุยคุยกันมาเนี่ยนะไอ้ประเด็นเรื่องเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมันทำได้เลยแต่ประเด็นที่มันไปคาบเกี่ยวกับงบประมาณเนี่ยนะ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นการขายฝันจะพรรคการเมืองไหนก็ตามเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยเพราะว่า
ฮะ ครับ
ณขณะนี้เนี่ยงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันถูกแคปไว้เรียบร้อยแล้วที่สามจุดสามห้า
เรียบร้อยแล้วครับ
ล้านล้านบาทแล้วสำนักงบก็เวียนไปถึงหน่วยรับงบประมาณทั่วประเทศแล้วว่า
ถูกครับ ครับ
คุณต้องส่งรายละเอียดคำของงบประมาณเนี่ยไปที่สำนักงบไม่เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้
ถูกครับ อืม
เพราะฉะนั้นใครจะมาอวดอ้างว่าจะแจกเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นเนี่ย
ครับ
เลอะ
ปีนี้ทั้งปีทำไม่ได้
ใช่ไม่มีทาง
ปีหน้าทั้งปีทำไม่ได้ถูกครับปีหน้าทั้งปีเออ
อืม ใช่ใช่ เว้นแต่ว่าคุณจะไปออกเอ่อ
อืม
กฎหมายพิเศษขึ้นมาระหว่างการแล้วคุณไปเติมเพื่อเอาเอานโยบายของคุณใส่เข้าไปเนี่ย
ครับ อืม
ถามว่าคุณจะผ่านสภาหรือเปล่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ ใช่ครับ
เออว่าคุณจะไปเติมเพิ่มหนี้ให้กับให้กับประเทศเนี่ยคุณจะไปได้หรือเปล่านะฮะแต่ถ้าคุณคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้สิ่งที่คุณกำลังพูดกันถึงตอนนี้มันก็คือขายฝันทั้งนั้น
ใช่ครับ อืมอืม
นะฮะเออ
มีตัวเลขสั้นๆสรุปให้พี่บ๊วยพี่สุรชัยฟังนิดนึงนะครับ
ครับ
อย่างนี้ครับคือทุกพรรคที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะสังเกตดูไม่มีใครบอกเรื่องการลดขนาดของข้าราชการเลยแม้แต่พรรคเดียว
ครับ ใช่ใช่ใช่
จะจะมีแต่พรรคที่หาเรื่องถูกปฏิวัติเนี่ยที่ไปลดขนาดกองทัพอะนั่นน่ะมีอันเดียวที่ชัดเจนแต่ข้าราชการอย่างอื่นหรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยไม่มีแตะตรงไหนเลยนะครับทั้งทั้งที่รายจ่ายบุคลากรแล้วก็สวัสดิการ
เออ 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 โอ้โห
ของภาครัฐเนี่ยนะครับ ผมเอามารวมกันคือคือเขาแยกไปคนละที่พี่ผมเอามารวมกันนะครับวันนี้ก็เลยลองรวมกันดูนะครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยรายจ่ายบุคลากรและสวัสดิการของภาครัฐทั้งเงินเดือนทั้งนู่นทั้งนี่รวมกันสวัสดิการเนี่ยนะครับเช่น
อืม อืม
ค่ารักษาพยาบาลลูกจ้างเบี้ยหวัดบำนาญเรื่องเงินเดือนวุฒิเงินสำรองเงินสมทบเนี่ยทั้งหมดคือ
เออเบี้ยแบบเออ
หนึ่งจุดสองหก ล้านล้านบาทครับ หนึ่งจุดสองหกล้านล้านบาทนะครับเอาของ
โอ้
หนึ่งใน
ครับ
ปีเนี้ยสามจุดหนึ่งแปดห้า
สาม
เนี่ยนะครับไอ้
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
เออ
ในสาม
จุดสอง กว่าๆเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วไปหัก การชำระหนี้ภาครัฐเงินหมุนเวียนงบ
อืม
อืม
กลางอีกแสนกว่าล้านออกไปเนี่ยนะครับมันจะเหลือเงิน ที่หน่วยงานรับงบประมาณไปดำเนินการเนี่ยได้แค่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเท่านั้น
โอ้โห
ล้านล้านบาท หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดสองล้านล้านเนี่ยเนี่ยไอ้ที่จะเอาไปทำงบประมาณอะไร
อ่าฮะ
เหลือหนึ่ง
ครับ
ของคุณน่ะแหละครับ
ในสาม เหลือหนึ่ง
นะครับ
อืม
ในสาม
แค่เนี้ยครับ
หนึ่งในสาม
ใช่ใช่
ครับแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยตัวบุคลากรแล้วก็สวัสดิการเนี่ยปาเข้าไป
อืม เออ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครับที่มันหายไปเลยแล้ว
อืมแล้วมันจะเดินหน้าได้ไงเออ
ครับแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่บวกขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะมันจะต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ลดขนาดแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของบำนาญมันกลับมาแล้วถูกไหมครับเพราะว่า
ครับครับ อืม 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 ครับ
มีคนไปฟ้องศาลปกครองบอกว่าไอ้ที่คุณไปบังคับให้เขาเปลี่ยนบำนาญมาเป็นบำเหน็จตอนนู้นตอนนี้เนี่ย
อืม เออเป็นบล็อก เออ
มันโมฆะ
เออเออ
คุณทำไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในระบบบำนาญและออกไปสามารถกลับเข้ามาในระบบบำนาญใหม่ดังนั้นระบบบำนาญมันจะปูดขึ้นไปอีกเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ อืม อ่าครับ
นะครับงั้นไอ้ตัวนี้ก็คือระเบิดเวลาอีกตัวหนึ่งซึ่งมันก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับคำถามก็คือแล้วจะมีใครที่จะมาดำเนินการตรงนี้ไหมเพื่อที่จะทำให้งบประมาณมันเหลืออยู่ทำประโยชน์อย่างอื่นได้มากขึ้นนะครับครับ
อืม อืมอืม อืม ครับ
อาจารย์อารักษ์พูดปุ๊บเดี๋ยว
ก็ยังไม่เห็นสักพักหนึ่ง
อาจารย์อารักษ์พูดปุ๊บเดี๋ยว
ครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณลุงก็บอกว่าถ้างั้น ออกนโยบายเพิ่มเงินเดือนข้าราชการอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
<laughs>
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่ได้เป็นไปได้ไหนๆก็ไหนๆนะครับครับและไอ้ที่เหลือไอ้ที่เหลืออยู่ตาม
ไหนๆก็ไหนๆ เอ้ยผมผม ผมชอบนะ
เออเออ
ครับ ครับ
ผมชอบนะ
ครับ
ผมยุผมยุคุณลุงอีกเรื่องได้ไหม
อืม
พี่พี่บ๊วยอาจารย์
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆนะเออ
ครับ
เออ
ไหนๆก็มีพรรคหนึ่งเขาอยากจะทำประกันราคาเหลือเกินใช่ไหม
อืม
ครับ
ประกันราคานู่นนี่นั่น เอ่อยุให้คุณลุงช่วยทำโครงการหนึ่งเอ้ยนโยบายหนึ่งทำประกัน
ครับ ฮะ ครับ
ประกันชีวิตประชาชนเลย
อืม
อ่า อ่า
ไอ้บัตรทองนี่รักษาพยาบาลอยู่ไหม
ครับ ครับอืม
ครับ
เอาประกันชีวิตเลยประกันอุบัติเหตุก็มีแล้ว
อืม อืม
ประกันชีวิตให้แจกให้กับประชาชนเลย
อืมแจกกรมธรรม์แจกกรมธรรม์ให้ประชาชนเลย
ไหนๆก็จะแจกแล้ว แจกเลย ให้มีสวัสดิการแล้วก็เต็มที่ไปเลย
อ่าฮะ เอา
ทั้งหมดนี้ก็เลย
ครับผม
นั่งดูว่าเหมือนเราผมผมก็เหมือนประชดหน่อยๆนะแต่
อืม ครับ
แต่ก็ย้อนกลับมาคำตอบเดียวที่จะทำให้เงิน งบประมาณแผ่นดินมันพอก็คือรายได้
อืม
ครับ
ใช่
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ฉะนั้นก็ต้องออกนโยบายผมว่าประชาชนรอบนี้ก็น่าจะตั้งตั้งจิตตั้งใจหน่อยนะว่าเฮ้ยไอไอนโยบายอะไรที่มันเป็นเรื่องภาครายจ่ายเนี่ย ก็คงห้ามหันก็น่าดูนะ
อืม ครับ
อืม
เราลองมาตัดสินใจเลือกคนที่มีนโยบายทางด้านหารายได้เข้าประเทศอย่างชัดเจนไหม
ใช่ใช่
ลองเอาแต้มนี้มาดูกันหน่อยไหม
ใช่ อืม
นะเอาเอาอันนี้มาเป็นสกอริ่งไหม
อืม ครับ
<laughs>
ใช่
แต่ว่าเอ้ยถ้าพูดแต่เรื่องจ่ายจ่ายจ่ายแจกแจกแจกลดลดเพิ่มเพิ่มเนี่ยผมว่ามันมันพูดแบบ
ใช่ ใครก็ทำได้เออ อืม
พูดแบบ มันไม่ไม่ ไม่ค่อยดีอ่ะ
ครับ
หาฝั่งรายได้ด้วยไหมไหมมันต้องจำเป็นนะ
ใช่
เออถ้าใช้นโยบายงบประมาณขนาดนี้ท่านลองพูดถึงการหารายได้เพราะโจทย์มันก็มัน
ใช่เออ ครับ
ส่งออกกับท่องเที่ยว แล้วมันมีทางอื่นไหมเราอยากเห็นนโยบายกระตุ้นการลงทุนเยอะๆอยากเห็นคนประกาศเลยว่าอยากเห็นจะทำให้มี
อืม ฮะ อืมอืม
เอส เอ็ม อี หน้าใหม่เข้ามาในวงการ
อืม
ห้าล้านราย
ครับ
ในปีเจ็ดสิบอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม
ได้ไหม นะครับจะได้มีรายได้มีเศรษฐกิจมันกระตุ้นได้
ใช่ใช่ ครับ ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆของชวนหาเรื่องปากท้องต้องสู้เนี่ยช่วยกันแชร์ความคิดเห็นเข้ามานะครับแล้วก็ช่วยกันมอนิเตอร์ดูว่านโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมืองต่างๆที่ทยอยกันปล่อยออกมาเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราต้องรู้ทันพรรคการเมืองนะไม่งั้นเนี่ยนะเราหมดตูดนะประเทศก็จะพังย่อยยับเพราะว่าเราอยู่กับการขาดดุลงบประมาณต่อเนื่องกันมาหลายปีเต็มทีแล้วแล้วยังไม่เห็นว่ามีพรรคการเมืองไหนอย่างที่อาจารย์สุรชัยบอกว่าเฮ้ยยังไม่เห็นมีนโยบายในเรื่องของการสร้างรายได้เลยมีแต่จ่ายจ่ายแจกแจกเนี่ยแล้วคุณจะเอาตังค์ที่ไหนมันเยอะแยะไปหมดนอกจากการก่อหนี้เพราะถ้าคุณสร้างรายได้ไม่ได้เนี่ย มันก็มีแต่ทางก่อหนี้เท่านั้นนะครับ